สวัสดีค่ะ ช่องยายวัน ชาแนลนะคะ วันนี้ยายวันจะมาทำขนมจีนนะคะ คือก็คือขนมจีนน้ำหมูนะ ต้มกระดูกหมูนะ เป็นขนมจีนเมืองแพร่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ มาค่ะ ต่อไปเราก็มาเตรียมนะ เตรียมก็นี่หมูกระดูกนะ กระดูกหมูอ่อน กระดูกอ่อนนะ กระดูกอ่อน แล้วอันนี้เป็นสามชั้นนะคะ อันนี้เป็นหมูสับนะ แล้วตามด้วยเลือดนะ เลือดเราก็จะหั่น หั่นเป็นก้อน อันนี้คือซุปนะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ ในน้ำมันก็มีที่เห็นตรงนั้นก็เป็นข่านะ ข่าแล้วก็มีใส่เกลือลงไป อันนี้เราก็จะใส่ซุปก้อนลงไปนะคะ อืม น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็เอากระดูกหมูใส่ลงไป กระดูกหมูอ่อนที่เราต้มใส่ลงไปนะคะ เคี่ยว กระดูกหมูอ่อนนะคะ สามชั้นนะคะ ต้มลงไป ให้หมู ให้หมูยุ่ยอ่ะให้น้ำเดือดนะ หมูยุ่ย หมูมันยุ่ยก่อนนะ ให้น้ำมันเดือด หมู หมูมันเปื่อยอ่ะ เสร็จแล้วก็ไอ้นี่เป็นหมูสับ เรายังไม่ใส่นะคะ หมูสับ หมูสับเรายังไม่ใส่นะ ก็พร้อมกับเลือดนะ รอให้หมูกระดูกหมูเปื่อยเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาใส่ มาค่ะเนาะ อันนี้เราใส่เลือดหมูไปแล้วนะ เอฟ ซี เห็นไหม อืม ใส่เลือดหมูไปแล้ว เดี๋ยวรอให้มันเดือดนะ เดือดปุ๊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 ด เดี๋ยวเราก็เอาเครื่องเคียงก็มีผักกระเฉดนะ แล้วคือคือหรือผักกระถินนะ ทางบ้านไม่ก็เรียกผักกระถินนะ เอฟ ซี อันนี้คือเป็นกะหล่ำนะ กะหล่ำ นี่ต้นหอมผักชีนะ อันนี้คือมะเขือเทศนะ มะเขือเทศที่เราจะไปใส่ นี่ก็หั่นเสร็จนะ หั่นเสร็จ นี่เป็นถั่วงอกนะ ถั่วงอกนะ ถั่วงอกนะ อันนี้เป็นกระเทียมนะคะ กระเทียม กระเทียมที่เราจะไปเจียวนะ ถ้าถ้าขนมจีนอ่ะ ขาดกระเทียมแล้วไม่อร่อยนะทุกคนนะ นี่เอาไปเจียว ใส่แคบมัน อันนี้แคบมัน แคบมันเราก็จะซื้อมาต่างหาก แคบมัน แคบมัน นี่ก็เป็นขนมจีนนะคะ ขนมจีนซื้อมาโลครึ่งนะ หรือว่าข้าวปุ้น สวยเนี่ย สวย เส้นเล็ก นี่ข้าวปุ้นนะ น้ำเดือดแล้วนะ น้ำเดือดแล้วนะเมื่อกี้เราก็ได้เคี่ยวกระดูกนะเคี่ยวกระดูกหมูนะ พอเสร็จแล้วก็เราก็ใส่ใส่เลือดใส่เลือดลงไป นี้เราก็จะมาใส่ มะเขือเทศนะคะใส่มะเขือเทศลงไปนะ นี่ โอเคนะเดี๋ยวเรามารอดูกัน นี่เสร็จแล้วนะคะ เป็นกระดูกหมูนะคะเป็นเลือด หลายอย่างนะอันนี้ก็คือ เสร็จแล้วนะคะ ไปด้วย ขนมจีนนะข้าวปุ้นนะอันนี้ก็เป็น น้ำพริกน้ำย้อยนะอันนี้น้ำพริกน้ำย้อย นี่เป็นกระเทียมกระเทียมที่เราเจียวเมื่อกี้ใส่แคบหมูใส่กากหมูลงไป นี่ก็เป็นต้นหอมผักชี พริกถั่วงอกอันนี้ก็เป็นผักกระถินหรือผักกระเฉด กะหล่ำ ต้นหอมผักชีแล้วก็ตามด้วยมะนาวนะอันนี้มันไม่มีน้ำส้มสายชู ยายเลยใช้มะนาวแทนนะ ยังไงก็ให้กำลังใจยายวันด้วยนะคะให้กำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ